สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนน้อยๆที่ปลูกไว้ข้างบ้านเนาะจ้า เริ่มต้นที่หมักแตงโมจ้าหมักแตงโมกำลังมาออกหมาก จ้าหมักแตงโมหมากเดียวพี่น้องคะ อ่ะเดี๋ยวสิพายางเบิ่งนะจ้ะ ต่อไปต้นหมักพริกจ้า หมักพริกพี่น้องจ้ากำลังค่ะหมักพริก จ้าต้นหมักพริก ต้นพริกคุณจ้าอันนี้ ใบแมงลักหรือว่าผักอีตูบ้านเฮาเนาะจ้ากำลังปลูกกำลังเพาะ อันนี้ก็ต้นมะพริกจ้าต้นมะพริก จ้างามแต่ต้นงามค่ะหมากกำลังออกจ้า อันนี้ก็ต้นมะพริกอีกทางหนึ่ง อันนี้มันแก้วจ้ามันแก้วมันสีหัวม่วงม่วงเห็นไหมจ้าเดี๋ยวเช้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ต้นมะพริกดกจ้ะดกขนาดพี่น้องค่ะ ไอ้กับบ้านสาวก้อยที่สาวในหัวเฮ็ดให้อยู่เด้อจ้า บ่แม่นเฮือนสาวก้อยเองเนาะ ย่างมาทางนี้กับพ่อต้นมะเขือจ้า ต้นมะพริกจ้านี่ละดกแถพี่น้องค่ะผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเก็บเอาเด้อจ้ามาเก็บไปกินกับ ปนกับแจ่วไปตำมะคุงเนาะจ้า นี่จ้าดกแถพี่น้องค่ะเบิ่งแน่ค่ะพี่น้องพี่น้อง จ้านี่ต้นนี้ทางดกพี่น้องจ้า ใส่ขี้งัวจ้าเบิ่งกองขี้งัวใส่ไว้มีแต่ขี้งัวล้วนๆทั้งดกทั้งงาม เป็นจ้า ผู้ใดอยู่ใกล้บ้านสาวก้อยเฮือนสาวก้อยก็มาเก็บไปกินเด้อจ้า สาวก้อยกินบ่ทันดอกจ้าดกปานนี้ งามพร้อมจ้าอะ สาวก้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า